สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุ้งมาชวนทำของกินอีกแล้ว วันนี้นะคะ ก็คือเริ่มเบื่อเบื่ออาหารแบบรสธรรมดาแล้ววันนี้ก็เลยก็มาขอกลับมาทำยำกุนเชียงกินนะคะ ซึ่งทำง่ายมากนะคะ สูตรมีไม่เยอะเดี๋ยวนุ้งขึ้นสูตรรายละเอียดไว้ให้เลยนะคะ ซึ่งจะใช้กุนเชียงหมูกุนเชียงไก่กุนเชียงอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งนุกจะต้องทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนซึ่งเก็บที่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวมีเคล็ดลับนะคะพริกขี้หนูสวนอย่างไรนะคะ ไม่ให้เขาเป็นโรคเขาเรียกโรคตาแห้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็ อันนี้นะคะก็คือแตงกวานะคะ ซึ่งเดี๋ยวสัดส่วนนุกจะขึ้นไว้ให้นะคะ อย่างแรกเราก็ใช้น้ำมะนาวก่อนค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ และตามด้วยน้ำปลาอย่างดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ มะนาวนุกจะได้ลูกใหญ่มากจากบ้านเพื่อนมานะคะ น้ำตาลอีก1 ช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกหั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ คนให้พวกนี้มันเขาเรียกอะไรละลายนะคะ ใครที่บ่นไว้ว่า เรื่องครีมบำรุงอะค่ะว่าไม่ได้บอกน้ำมันคือนุกอาจจะเสียงเบาไปนิดนึงนะคะ ก็คือใช้ grapeseed oil กับ sweet almond oil นะคะ ซึ่งส่วนใครที่มาขอส่วนผสมไว้ในเรื่องของน้ำมัน รบกวนนะคะ เดี๋ยวนุกจะ stream สดในวันเสาร์แต่นุกขอหาขวดได้ก่อนแล้วเรามาคุยกันใน stream สดนะคะว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงนี้จะพยายาม stream สดทุกวันเสาร์นะคะ ไม่เสาร์ก็อาทิตย์อะค่ะ วันที่นุกว่างอะนะคะแต่จะแจ้งล่วงหน้าก่อนว่าจะ stream สดวันไหนนะคะ ก็มาเม้นกันได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้แรงเกินเนาะบางทีก็นะบางทีก็พูดไม่ค่อยชัดต้องเข้าใจก็เข้าใจอะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ กับคำติชมหรือว่าบางคนก็บอกพูดมากไป เสร็จนะคะ ทีนี้เราก็ใส่นี่เลยค่ะกุนเชียงค่ะ นะคะ เสร็จนะคะ เราก็ใส่แตงกวาค่ะ แตงกวานะคะ แตงกวาแล้วตามด้วยขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็แซ่บมากนะคะเดี๋ยวนุชจะจัดจานเสิร์ฟนะคะ ใครจะปรับปรุงสูตรบางคนอาจจะชอบเปรี้ยวกว่านี้ชอบเผ็ดกว่านี้ก็สามารถปรับปรุงสูตรได้นะคะแต่ส่วนตัวนี้แค่นี้พอขอชิมแป๊บนึง โอเคเลยค่ะ จัดจานเสิร์ฟกันนะคะพริกขี้หนูสวนที่บ้านจะแบบเผ็ดมาก นะคะ เดี๋ยว ก็จากลาไปด้วยผัดกุนเชียงนะคะ ยำกุนเชียงที่แสนอร่อยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปทานก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยนะคะถ้าเกิดคิดจะแชร์สูตรโคตรง่ายนะคะแชร์ได้เลยค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะสาวๆ